ปึ๊บ อืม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  สวัสดีครับ อุ้ย
ได้
อืมอุ้ยอ้าว มาตอนไหนครับ
มาเมื่อกี้ค่ะมาเมื่อกี้
หืม เฮ้ย เสียงเขาแปลกๆป่าวะ ไหนลองพูดใหม่หนะครับ
มาเมื่อกี้ เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
อืม ไปไหนมาครับ มาไวจัง
ฮะ เมื่อกี้อยู่กับพวกพี่สาวครับ
อืม เสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่สบายนิดหน่อย
อืม อืม
มันแปลกไหมเสียงไม่ค่อยสบาย
ให้ดูแลไหมจ๊ะ เดี๋ยวเช็ดตัวให้
พี่แจ๊ค
ครับผม อ๋อเมื่อกี้ยืนคิดอะไรเพลินไปหน่อยครับ โทษทีขอกินข้าวก่อนนะครับ หิวข้าวมากเลย
โอเคครับ
ค้อนมีไว้ ค้อนมีไว้ทุบใช่ไหมครับผม
ทุบทุบ ทุบ
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
หืมไม่สบายเป็นอะไร
สบายดี <laughs> ไม่สบาย
อ้าว อ้าวไหนบอกสบายดีครับ
ไม่ถือว่าสบายดีแต่ว่า ไม่สบาย
คืออะไรครับหมายถึง
ก็โอเคแต่ว่าไม่ ไม่ไม่สบาย
อ๋อ
หมายถึงมีมี
ไปไหนมาบ้างครับ
เป็นไข้
สามวัน
ไม่ได้ไปไหนเลยครับไม่สบายก็เลยนอน
อืม
แล้วพี่เป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม
สบายดีครับชิว
หนอ ไม่เหนื่อยเนาะ
ๆอือฮึ วันนี้
วันนี้
อ่ะ เอาก่อนเลยครับ
ไม่เป็นไรเขาพูดกันเลย
พูดก่อนเลยครับ
พูดกันเลย
พูดก่อนเลยครับ
วันนี้ วันนี้ให้ทายวันอะไร
วันพฤหัสครับใช่ไหม
ก็ก็ใช่ครับ
วันพฤหัส
วัน
วันนี้เหรอครับวันพฤหัสที่สิบสองมิถุนายน
อืม
หึ
วัน วันนี้ วันเกิดหนูอวยพรให้หน่อยได้ไหม
หึ
วันนี้วันเกิด
วันนี้วันครูไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่แต่ว่ามันตรงกับวันเกิดหนูไงวันนี้เลย
โอเคครับเดี๋ยว วันครู จะให้ทำอะไรครับจะให้เอาพานมาเหรอครับ หรือว่าไง
วันเกิด
มันเกิดใครครับ
วันเกิดหนู
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าว ก็บอกนี่ไง
ทำไมเพิ่งมาบอกอะครับ
ก็ไม่ได้เจอกันจะบอกตอนไหน
เอาแล้วอาทิตย์ที่แล้วไม่เจอเหรอครับ
อาทิตย์ที่แล้วเจอวันเดียวไง
แล้วทำไมถึงไม่บอก
เอ้าตอนนั้นวันเกิดพี่พี่ก็ยังบอกวันนั้นเลย
สาบานว่าไม่รู้
สาบาน
สาบาน อะไรครับ หนีทำไม หึ อะไรครับ ก็แค่ถามว่า สาบานไหมว่าไม่รู้จริง
ไม่รู้
ๆอ๋อโอเคครับก็แค่นั้นเองแล้วจะเดินหนีทำไมครับ หึ
ไม่ใช่ไม่ได้เดินหนี
ก็แค่ตอบว่าไม่รู้แค่นั้นเอง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
อืม รู้วันนั้นเลยเหรอครับรู้วันเกิดเลยเหรอ
ครับ
วันเกิดเหรอ
ใช่
อยากไปไหนไหมครับ
ไปบนเขานู้นกันไหม
เขาไหนครับ
นู่นเขานู้นอะ
ได้ครับได้ได้ เดินไปเหรอครับ อันนี้เดินมาเหรอครับ
ขับรถสิครับ นี่รถอยู่นู่น
โอเคครับ อ๋อ คันนี้ไม่ไม่ใช่รถผมอะ ไปไปคันนู้นดีกว่า
เอา รถ แล้วใครเอามาจอด
เดินมา ไม่รู้ครับเดินมา สภาพของผมคงไม่มีรถอะไรแบบนั้นหรอกครับ
ก็มีได้ไม่ใช่ว่าไม่มีซะหน่อย ใช่ไหม เดี๋ยวก็มี
อืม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  อ๋อผมน่าจะปิดไว้ครับ แชททวิตอะ เนี่ยติดละ ป่วยนานหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ป่วยนานหรือยัง
ประมาณสองสามวันค่ะ
อืม
แต่ว่าใกล้แล้วใกล้ใกล้หายแล้วมั้ง
กินข้าวกินยาบ้างหรือยังครับ
กินไปแล้ว
วันนี้อยู่ด้วยครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเคครับ
ผ่านมาสิบนาทีแล้วครับ
โอเค แล้วทำไม
We we west
หมอกลงอ่ะมันอุ๊ย
ฝนตกครับใช่ไหม
ใช่ โหล ใครวะ เอ้ย
อืม
ครับ
อืม
ฮะใครอ่ะ
อืม
ใครวะเนี่ย
อืม
โหล
อืม อืม เสียงใครอะ
พี่ครับยังไม่ว่างอะตอนเนี้ยโทษนะ ใคร
หืม หืม
พี่เป็นใครอะ ไม่ว่าง เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอุ้ย เนี่ยพี่แม่โทรมา ขับรถอยู่ เออ
หืม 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 What the หืม
ครับ
เสียงใครครับเมื่อกี้
ฮะ เสียงใครครับ
อ้าว
เสียงหนูไง โอ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนนี่ โอ้ โอ้
หาอะไรครับ
หาภูเขาที่เราเคยไปด้วยกัน
ข้างบนครับตามทาง เสียงใครนะเมื่อกี้
เสียงหนู
หืม
เสียงหนู